ผม Panachit Kittipanya-ngam ครับ Assistant Director จากบริษัท True Corporation อยู่หน่วยงาน Innovation Center ครับ ภารกิจของหน่วยงาน Innovation Center ครับ มุ่งเน้นที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับบริษัทนะครับ โดยที่เราเปิดแพลตฟอร์มให้เป็น Open Platform ก็คือเปิดรับไอเดียจากคนข้างนอกให้เข้ามา แล้วเราก็คัดเลือกไอเดียเพื่อที่จะร่วมกันพัฒนา เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตัวลูกค้าเอง ตัวเจ้าของไอเดีย ตัวบริษัท แล้วก็สังคม ตัว True Innovation ครับ เรามีแพลตฟอร์มในการคัดกรองไอเดียอยู่ สาม แพลตฟอร์ม อันแรกคือตัว Award เรียกว่า True Innovation Awards นะจะเปิดให้กับประชาชนทั่วไปสามารถที่จะส่งเข้ามาประกวดได้ จะเป็นรายการทีวี เพื่อทำให้รู้จักกับเรามากขึ้น และเรารู้จักคุณมากขึ้นว่าคุณมีอะไรดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้จักกันมากขึ้น เราก็จะดูว่าเราสามารถช่วยเหลือคุณอย่างไร ให้ผลงานและไอเดียของคุณเนี่ยเกิดขึ้นเป็นจริง และสร้างสร้าง Impact ต่อสังคมให้สูงขึ้นได้นะครับ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งเรียกว่า True Lab นะครับ ซึ่ง True Lab เนี่ยเราได้สร้าง lab สถานที่เป็น co-working space ให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆ ขณะนี้มีอยู่มีอยู่ แปด มหาวิทยาลัยนะครับ และเราก็จะมีทุนในการทำวิจัยพัฒนาไอเดียของเด็กๆ และอาจารย์ขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยเรามีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเรียกว่า Strategic Project Strategic Project เนี่ยจะคัดเลือกโครงงานจาก Award และ True Lab เพื่อดูว่าตัวไหนที่จะมีความเป็นไปได้ที่จะถูกผลักดันต่อให้เป็น Prototype เราก็จะหยิบตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็ร่วมพัฒนาต่อ โดย Strategic Project เนี่ยยังเปิดรับให้กับสถาบันวิจัยต่างๆ หรือหน่วยงานรัฐต่างๆ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยกันพัฒนานะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ตัว Proof Concept แล้ว Prototype แล้วเราก็จะมาทดลองตลาด แล้วก็อาจจะดึงมาเป็นหนึ่งในสินค้าภายใต้แบรนด์ของ True ครับผม เป้าหมายของการพัฒนาเหล่านี้ก็เพราะว่าเราต้องการให้ระบบนิเวศการพัฒนางานวิจัยในเมืองไทยเนี่ยเกิดขึ้นได้ คือการดึงจากตั้งแต่งานวิจัยในมหาวิทยาลัยหรือสถาบันวิจัย หรือไอเดียต่างๆ ดึงเข้ามาสู่บริษัทที่เป็น corporate แล้วเราจะเป็นผู้ที่จะผลักดัน เพราะงั้นเนี่ยเมื่อเราทำเช่นนี้ได้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปสเกลต่อต่างประเทศทำให้เกิดระบบนิเวศของเทคโนโลยีและหมุนได้ในประเทศครับตัวเป้าหมายหลักเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราไม่จำกัดว่าจะเป็นเพื่อสังคมหรือสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า แต่จากณ ช่วงนี้ปัจจุบันตอนนี้ครับ ไม่ว่าความสร้างสรรค์ใดๆที่เกิดขึ้น คุณค่าที่ได้เนี่ย ส่วนใหญ่คนจะวัดที่ตัวเงิน ไม่ตัวเงินอย่างเดียวละ จะวัดที่คุณค่าทางสังคมที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยงานส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะมีมุมของสังคมแฝงมาด้วยเสมอ เพราะงั้นเนี่ยจากข้อสังเกตเนี่ยคิดว่า innovation ที่จะเกิดขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ส่วนใหญ่ที่เห็นจะมีมุมของสังคมให้เราสร้างมูลค่าได้ตลอด
อะไรบ้างคะ
ความท้าทายที่น่าสนใจก็คือตัวของงานวิจัยและ passion ของ entrepreneur นะครับ คือผมมองว่างานวิจัยหลาย ๆ งานเนี่ยค่อนข้างดี แล้วงานวิจัยหลายงานที่มองว่าเป็นโซเชียลเนี่ยก็ดูแล้วมีคุณค่าทางสังคม แต่บางครั้งเนี่ยผู้ที่พัฒนาไอเดียเริ่มต้นเนี่ยมองแต่ในมุมของสังคม จนลืมมองว่าไอเดียนี้มันจะต้องใช้ชีวิตของมันอยู่ต่อไป และพัฒนาต่อยอดไปเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีกว่าทำให้ลืมมองในมุมของ financial หรือว่า economic ให้มันเกิดและหมุนพัฒนาขึ้นไปได้ เพราะว่าความท้าทายคือการเสริมมุมฝั่ง marketing มุมฝั่งของ business development ให้กับคนเหล่านี้ครับ ที่จะเอาไปพัฒนาต่อและเกิดแพลตฟอร์มที่สร้าง Impact ได้เนี่ยผมว่าตัวนี้คือสิ่งที่ท้าทายมาก มี สอง เรื่องสำหรับผมเองนะครับโดยส่วนตัว ส่วนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้เห็นงานวิจัยออกมาเป็น Final Product ผมรู้สึกว่าเราได้ผ่านมาในขั้นหนึ่งแล้ว ผ่านกำแพงมากำแพงแล้ว คือกำแพงที่พัฒนางานวิจัยสู่สินค้าสุดท้ายได้ และกำแพงกำแพงหนึ่งที่รู้สึกทุกครั้งถ้าเราเห็นสินค้าออกมาได้ก็คือ เรารู้สึกว่าเราได้มองมุมที่จะทำให้เกิด business ได้เกิดขึ้นมาผมว่าสองกำแพงนี้มันทำให้รู้สึกว่าสนุกและตื่นเต้น คือเราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับบริษัทและคนที่คิดได้ในขณะเดียวกันเราสร้างประโยชน์ให้กับสังคม เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ยอมจะจ่ายเงินเพื่ออะไรบางอย่างเนี่ยเขาย่อมเห็นอะไรในสิ่งนั้น เห็นคุณค่าของมัน การที่เราทำแล้วเราคิดว่าเราสามารถหารายได้ได้เนี่ยแสดงว่าเราสร้างสิ่งมีคุณค่าขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วถ้าความตั้งใจนั้นเป็นเพื่อสังคม แสดงว่ามีคนก็เล็งเห็นคุณค่าเพื่อสังคมที่เรามองเห็นเหมือนกันผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีทุกครั้งเวลาเห็นคนชื่นชมผลงานที่ผลิตออกมาครับ ณ ปัจจุบันเราพยายามที่จะเริ่มต้นที่จะขยายนะครับ มุมของแพลตฟอร์มทางด้านเทคโนโลยีให้มากขึ้น คือเนื่องจากเราเป็นบริษัท corporate ขนาดใหญ่ เราสามารถที่จะลงทุนในการทำงานวิจัยได้มากกว่าผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความคล่องตัวหรือปราดเปรียวของบริษัทที่เป็น corporate ขนาดใหญ่เนี่ยก็น้อย การที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดการประยุกต์ใช้งานในด้วยความหลากหลายของมันเนี่ยอาจจะต่ำ เราเลยมองว่าเราอยากจะเป็นคนที่ ช่วยให้บริษัทผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มของเรา หรืองานวิจัยของเราในการต่อยอดและสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมออกมาได้ นะครับ ก็คือว่าเราต้องการที่จะให้ไอเดียของเขาเนี่ย มา สร้างให้เป็นจริงได้บนแพลตฟอร์มของเรา ตัวที่เราจะแชร์ ทั้ง revenue แล้วก็ในเรื่องของ การยอมรับของสังคมกับเขา เพราะงั้นเนี่ยมันจะเกิดภาพที่จะทุกฝ่ายจะ win กันหมด คือคนคิด win บริษัทก็อยู่ได้ในขณะเดียวกันสังคมก็ดี ผมคิดว่าน่าจะเป็น
อืม
ระบบนิเวศของการพัฒนา innovation เพื่อสังคมที่ดีนะครับ
ให้เงิน
อืม ผมว่า ใจเนี่ยสำคัญมากครับ ในการผู้ประกอบการเนี่ย ปัญหามีมาตลอดแน่นอน ไม่ว่าจะทำเป็นผู้ประกอบการหรือทำในระดับองค์กร ทุกอย่างมีปัญหา มีกำแพง แต่เป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยสำคัญมากว่าเรากำลังทำเพื่ออะไร
อืม
นะครับ อย่างถ้าผมทำเนี่ยที่ผมรู้สึกดีคือ คีย์บอร์ดเบรลอักษรเบรลสำหรับคนตาบอด ในวันที่ผมทำเนี่ย ปัญหาหลากหลายมาก แต่เมื่อเราจินตนาการว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราได้เห็นคนตาบอด บนถนนหยิบอุปกรณ์ชิ้นนี้ออกมาใช้ ความรู้สึกเราจะรู้สึกยังไงเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันให้เราอยากจะผลักตัวนี้ออกมาให้เกิดให้ได้ นะครับ ผมว่า เรื่อง passion เป็นสิ่งสำคัญ ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า passion ของเราเยอะมากขนาดที่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาได้หรือเปล่า ถ้าได้คุณก็เริ่มที่จะเป็น entrepreneur ได้